สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของไอ joe channel ครับผม มื้อนี้ครับไอโจมีหน้าอกเป็ดล้วนครับผมนะไปซื้อมา จากห้างแมคโครครับผมแล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูเกี่ยวกับย่างครับผมจะมาย่างเอามาหั่นเนาะเดี๋ยวมาติดตามรับชมครับผมตอนก่อนอื่นเลยโจสิขออนุญาตไปตัดไม้ไผ่ครับ เพื่อจะมาเฮ็ดหีบเนาะแล้วก็เฮ็ด ขาตั้งหีบพร้อมนะเอามาเฮ็ดห่านย่างกันนั่นแหละโอเคเดี๋ยวไปตัดไม้ไผ่สักครู่ครับผมเดี๋ยวมาเฮ็ดห่านกัน หลังจากที่โจไปตัดไม้ไผ่เฮ็ดห่านไปที่เรียบร้อยครับนี่ห่านเฮาเสร็จแล้วจากด้านหลังเนาะเดี๋ยวโจจะมาทำการหมักเป็ดเลยนะครับตอนนี้ได้แกะออกมาแล้วครับได้ทั้งหมด4อันเลยครับหน้าอกเป็ดทั้งหมดได้มา4อันครับนี่ เป็นหน้าอกเป็ดล้วนครับเรามาทำการหมักกันเลยครับผมนี่ การหมักไอโจสีใส่เป็นแบบเป็นย่างแบบพริกไทยเนาะพริกไทยขาวครับผม แกะพริกไทยขาวเข้าไปครับผมนี่ ทั้งหมดเลย1ห่อ แล้วก็ ใส่กระเทียมเข้าไปครับ พอพริกไทยกับกระเทียมมันที่ตำเนี่ยละเอียดยากสักหน่อยนึงทำให้เข้ากันพร้อมกันก่อน ละเอียดระดับนึงครับไอ้โจก็สิใส่หากผักชี2อันครับผมเข้าไปทำให้มันละเอียดเข้ากันเลยทีนี้ โอเคละเอียดไปที่เรียบร้อยครับ ปรุงรสทีนี้เพื่อที่จะทำการหมักเนาะ นี่ใส่น้ำตาลทรายครับผมน้ำตาลทรายขาว นี่ ไอตัวนี้กินแล้ว ผมร่วงแน่นอนใส่เข้าไปเพิ่มความแซ่บครับ น้ำมันหอยใส่เข้าไปเลย เน้นน้ำมันหอยจังไรครับผมความนัว1 ทัพพี ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันครับผม ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึงหยดเข้าไป ประมาณนี้ ซอสปรุงรสฝาเขียวเหยาะเข้าไปเลย แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวใส่เข้าไปมีแต่ความนัวๆเลยเฮา นิดนึงครับ แล้วก็น้ำปลาครับผม น้ำปลาบีบเข้าไป หน่อยเดียวพอ โอเคเสร็จแล้วทำการคลุกเคล้าเลยครับ ให้มันละลายเข้าหากันเนาะ โอเคครับผมตอนนี้คนละลายเข้าหากันแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำการหมักเลย ตักใส่ กับ เนื้อเป็ดที่เราเตรียมพร้อมไว้เลยครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับผมต่อไปเป็นการคลุกเคล้าเลยครับผม หมักไว้ครับผมเดี๋ยวค่อยทำการเอาใส่หีบ โอเคครับผมระหว่างรอเข้าหมักหน้าอกเป็ดครับผมโจทำการก่อไฟเลยครับก่อไฟแบบง่ายดายครับผมใช้ทิชชู่ชุบน้ำมันครับ เป็นเทคนิคที่โจเคยใส่มาแต่ก่อน เพราะการใส่ทิชชู่ชุบน้ำมันที่ในไฟมันติด แบบติดทนนานอ่ะ หลังจากที่โจก่อไฟไว้ครับผมเราสิมาทำการใส่หีบเลยเนาะ แต่ว่าเขามีตั้ง4อันครับผมแต่ว่าหีบโจรู้สึกว่าสิใส่ได้แค่2อัน เดี๋ยวลองมาใส่กันดูเนาะ ตอนนี้มักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ส่วนที่ก่อไฟติด แล้วก็อยากให้เป็นเขาเนื้อมากที่สุดครับ หน้าอกชิ้นใหญ่ๆครับผมเอาไว้ด้านล่างแล้วก็เอาชิ้นน้อยๆไว้ข้างเทิง เสร็จแล้วก็ทำการมัดข้างเทิงเลยครับ ขัดล็อกไว้ให้มันอยู่ครับ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ก็ได้เป็นหน้าอกเป็ด2อันครับผมเดี๋ยวรอขึ้นหีบย่างอย่างเดียวเนาะ นะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับผมรอมันสุกเนาะเดี๋ยวค่อยเสิร์ฟขึ้นโต๊ะมาแซวลงกัน ส่วนหนังเนี่ย มันสิมีมันหลายครับผมเผาย่างทางหนังไปเนี่ยมันสิหยดใส่ไฟ มันสุกแล้วตอนนี้ฝนใกล้สิตกแล้ว <laughs> ย่างหน้าอกเป็ดแข่งฝนทีนี้เฮา เป็ดย่างของสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยครับสำหรับอกเป็ดย่างครับผมหมักพริกไทยแซ่บๆกับไอ joe channel ครับผมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมท่านใดที่มีความหิวความกระหายในการกินนะครับผมหาเมนูมาแซ่บๆเสิร์ฟขึ้นโต๊ะมานั่งกินน้ำกันนะครับ มาครับผมมาแซ่บๆกันครับ ขอจัดก่อนละเด้อ บ่ได้มีกับข้าวกันนั่งมึงซื้อได้เข้าใจบ่ สดชื่นจริงๆเลย มาครับผม2ชิ้นที่โจเอาขึ้น ย่างขึ้นหันห้องนี้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ชิ้นบางอย่างไงย่างเอียบเลย ไปเดี๋ยวเราขออนุญาตชิมเป็นตอนๆเลยครับกับไอ joe channel เนาะบ่ต้องหั่นให้ยากครับ <laughs> จับขึ้นจุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาเลย ขออนุญาตจัดเต็มเลยนะครับนี่ เรามาดูความเหนียวของมันครับมันที่เหนียวสำเร็จเนาะ สำหรับ เนื้ออกล้วน จัดไปเลย หอมมาก หอมไม่ใช่ มาแล้วน้องๆมาอีกแล้ว เสิร์ฟเมนูขึ้นโต๊ะปุ๊บมาปั๊บเลย เอามาพี่ไว้ เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นเอามาเลย เอามาพี่ กล้วยมะมุดไต่โต๊ะครับ ลุยกันแซ่บๆกันครับผมก่อนจะให้ กล้วย <laughs> ซิมน้ำ ตรงหนังเขาจะมีมันครับ ค่อนข้างมันเลยทีเดียว น้อง ยังไม่สอกอะไรวะ แล้วเลยกินเลยกิน ขอแยกสักครู่ครับ กล้วยมาเฝ้าแล้วยางบนแล้วเบื่อมันกินกับบ่ได้เลย คุยดีมากเลย ไม่อยากครับ จะแบ่งให้กล้วยกินน้ำเนาะ กล้วย กล้วย เอา กินพี่ กินแล้วห้ามกวนเด้อ เข้าใจบ่ มาครับกินน้ำกันทีนี้เขา ปิ้งจนผักเหี่ยว ฉ่ำมากเลย เข้ากันมากมันจิ้มซีฟู้ดครับ อ๋อ ต้องจะเป็นครับ แล้วมันถึงเม็ดพริกไทยมาเลย โคตรหอมอ่ะ เด็ดสุดๆ นอนยังพุ่น จะเย็นแล้ว นั่นมาลามาเสิร์ฟถึง <laughs> แย่แล้ว จะได้ขึ้นจานแล้วจัดสักหน่อยครับ ผมได้การเลยทีเดียวเนาะ ผักเบรกเนี่ยช่วงนี้เป็นผักก่อน ดูเลย นี่ช่วงเนื้อครับช่วงผักครับ ช่วงผักจัดไป บางคนบอกว่าโจชอบ กินผักเหรอเห็นกินผักแล้วอร่อยจังเลย กินผักเป็นกระเพาะไอโจก็มีโอเคผักไปครับ ผักไม่ได้ให้ได้ต่อสุขภาพเรากินรส กล้วยอย่าดื้อ แล้วตอนหนูกล้วยแล้วหายได้โจอยู่ แบ่งมันคำหนึ่ง นี่ไปคุณ เฮ้ย มันหมุนใจโจ๊กเลย กัดช่วงโดนหนังนะ จะออกหวานๆหน่อยหวานหอมหอมมัน หอมมาก กินไม่ขัก มากแล้ว อาจจะสับสนจังหน่อยนะครับว่ากล้วย หมาครับผมหมาชื่อไอ้กล้วย เธอในกล้วยกล้วยกล้วยแรงเพื่อนหล่น กินผักหลายเลยสับ อร่อยครับใช่ได้ จำเลยทีเดียว โคตรง่ายอ่ะ นั่น แต่คนกินเป็ดจะหู มันจะอกเป็ดมันแซ่บแค่ไหนเนาะ แพ็คนึงก็100 กว่าบาทครับผมได้ตั้ง4 ชิ้นนะ ทำห้องว่าซื้อเป็นโตอ่ะ อีกอย่างเป็นเนื้อหน้าอกล้วนพร้อม ติดหนัง ผมว่าคุ้มค่าเลยแหละ ซื้อมาให้กินเนาะ เฮ็ดกะเพราก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้ อบก็ได้ย่างก็ดี ทำสเต็กยังได้เลย แต่มันจะไม่สเต็ก ย่างบนหิน หินแตก กด ก็เลยเฮ็ดหีบย่างเท่ๆเนาะ นอนย่างบนเนาะ มีก็แบ่งกันครับผม ไปไปเอา มันคิด ไป นะ นะ ตัวปล่อยไปบ้างอีกคำหนึ่งครับ หอมแก๊บๆเลย เดี๋ยวมาลาแบบนั้นนึง ขออยากเคี้ยวแป๊บนึงครับ แซ่บๆไปกับโจครับผม เข้ามาชมยามใดก็สิได้แซ่บได้ม่วนยามนั้นนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาชมจนจบคลิปเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับผม แนะนำเมนูเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ทุกๆคนครับ สวัสดีครับ เว้ย สวัสดี